สวัสดีค่ะ วันนี้สวนโกโก้ฟาร์มจะมานำเสนอ บุกหวานบุกไม่คันนะคะ โอ้ยมันมีฮอดขี้ดิน <laughs> บุกหวานบุกไม่คันของสวนเราไม่ใช่บุกคางคกไม่ใช่บุกคันนะคะ ลำต้นแจงได้ใบอ่อนแจงได้ กินเป็นผักสดกับส้มตำได้ วันนี้หัวบุกพอขุดได้แล้วนะคะ หัวนี้หัวนี้แตกก็เลยจะเอาไปทำของหวานอ่ะน้องพีทชิมหัวบุกสดๆให้พี่ๆดูหน่อยซิว่าของเราไม่คันจริงๆลูก เป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อยแล้วมันรสชาติยังไง
มันมัน
มันเหรอ
เหมือนกินมันแก้ว
อ๋อแซ่บปะแต่ปกติจะทำให้สุกนะคะ อันนี้แค่น้องพีทเขาชิมให้ดูว่าบุกเราอ่ะไม่คันจริงๆ กินดิบก็ไม่คัน